แผนโค้ชอ๊อดพาตบสาวไทยขึ้นสู่ top สิบของโลก ภารกิจทีมชาติไทยต้องมาก่อน ห้ามออกไปเล่นลีกเพื่อนบ้าน เอ็ม โอ ยู Return Game All Star ไทยเกาหลี เก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันระหว่างทีมชาติไทยและสหรัฐอเมริกา สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้มีบ้านพร้อมที่ดินสวยๆ ที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นบ้านและที่ดินของผมเองครับท่านผู้ชม เป็นบ้านหนึ่งหลัง ขนาด ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน โรงครัวหนึ่งหลัง มีตู้เสื้อผ้า สอง หลัง ชั้นวางทีวีหนึ่งหลัง ชั้นวางของ สิบสาม อัน มีตู้กับข้าวหนึ่งหลัง แอร์หนึ่งตัว เตียงนอนพร้อมที่นอนหนึ่งหลัง อยู่บนที่ดิน เก้าสิบแปด ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง รั้วรอบขอบชิด ระบบประปามีอยู่สองระบบ มีประปาภูมิภาคและประปาหมู่บ้านให้ท่านได้เลือกใช้ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินหน้าเต็มกำลัง หลังจบศึกไทยแลนด์ลีก โค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรประกาศรายชื่อ ยี่สิบแปด นักกีฬาเข้าแคมป์ทีมชาติ พร้อมเปิดเผยแผนงานทำทีมเพื่อเป้าหมาย พาทัพนักตบสาวไทยทะลุ top สิบ ของโลก ปีนี้โค้ชอ๊อดย้ำว่าภารกิจของทีมชาติต้องมาก่อน ห้ามออกไปเล่นลีกเพื่อนบ้าน ปีก่อนนักกีฬาหลายคนไปเล่นลีกเวียดนามต่อ หรือบางคนติดภารกิจแข่งบอลถ้วยทำให้เวลาซ้อมกับทีมชาติน้อยลง ปีนี้จบลีกแล้วต้องกลับทันที เหมือนญี่ปุ่นที่จบลีกก็เรียกเข้าแคมป์ทันที การแข่งขันวอลเลย์บอลถ้วยจะเหลือแต่ตัวต่างชาติและคนที่ไม่ติดทีมชาติเท่านั้น นอกจากจะประกาศรายชื่ออย่างรวดเร็วแล้วโค้ชอ๊อดยังเดินทางไปเซ็น เอ็ม โอ ยู Return Game All Star ไทยเกาหลีใต้ นับเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ หก ปี และนี่คือแมตช์สำคัญที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าใครบ้างเหมาะกับศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สาม สนาม โค้ชอ๊อดได้เผยต่อไปว่าแผน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ถูกวางเรียบร้อยแล้ว ทั้งเรื่องวันที่จะเดินทางไปแต่ละสัปดาห์ ที่สำคัญตอนนี้กำลังเจรจากับเฮดโค้ชทีมชาติสหรัฐอเมริกา เพื่อแลกเปลี่ยนการฝึกซ้อมร่วมกัน แผนคือทีมชาติอเมริกาจะเดินทางมาเก็บตัวในไทยก่อน ศึกชิงแชมป์โลก ขณะที่ทีมชาติไทยก็จะเดินทางไปเก็บตัวที่สหรัฐอเมริกา ก่อนลงแข่งขันสนามที่ สาม ของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบ ห้า แผนงานก็คือทีมชาติไทยจะเดินทางไปถึง อาร์ลิงตันประมาณวันที่สี่กรกฎาคม จากนั้นวันที่ห้าวันที่หกก็จะซ้อมที่ศูนย์ฝึกซ้อม วันที่เจ็ดก็จะเริ่มซ้อมเข้าระบบ และเริ่มโปรแกรมแข่งขันวันที่สิบ ยาวไปจนจบทัวร์นาเมนต์ นอกจากคะแนนอันดับโลกที่ทีมไทยต้องการใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า โค้ชอ๊อดยังมองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญในการดูฟอร์มคู่แข่งในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี เพื่อวิเคราะห์สไตล์โค้ช ผู้เล่นสำคัญ รูปแบบการเล่น และพัฒนาการของนักกีฬาไปถึงไหนบ้างแล้ว ทั้งหมดนี้ เป็นไปเพื่อเป้าหมายสำคัญนั่นคือ พาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย จากอันดับ สิบสาม ของโลกขยับขึ้นสู่ท็อป สิบ ให้ได้ภายใน สี่ ปี สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง หนึ่งร้อยแปด Channel วันนี้มาพบกับบ้านอยู่สบายมีสุขสไตล์ร่วมสมัย ทรงนอร์ดิกผสมทรงไทยหน้าต่างรอบบ้าน วันนี้นำเสนอโครงการที่ พิมุกหนึ่ง สันทราย เป็นบ้านอยู่สบายมีสุขพิมุกหนึ่งคุ้มค่าอลังการสองชั้นหกห้องนอนห้าห้องน้ำสี่ที่จอดรถ บนเนื้อที่ห้าสิบตารางวาในราคาไม่ถึงห้าล้านบาท โครงการบ้านอยู่สบายพิมุกหนึ่ง สันทรายห่างจากเซนเฟสแปดกิโลเมตรห่างจากแยกแม่ข่าวหกกิโลเมตรห่างจากวัดสันทรายมูล หนึ่งกิโลเมตรครึ่ง บ้านนอร์ดิกสไตล์ไทยหรูหราอลังการมีสุขอยู่สบายคุ้มค่าสองชั้นหกห้องนอนห้าห้องน้ำสี่ที่จอดรถในราคาไม่ถึงห้าล้านบาทบนเนื้อที่ห้าสิบตารางวา ส่วนการเตรียมตัวสู้ศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์หน้าจะเริ่มประชุม ทีมงานบ่อยขึ้น เตรียมทำเวิร์กช็อปกับนักกีฬาเพื่อมองไปถึงศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วางแผนรับมือกับทีมอย่างโปแลนด์เบลเยียม คู่แข่งสำคัญในศึก ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มถ้าไทยเอาชนะหนึ่งในสองทีมนี้ได้โอกาสเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมก็จะมีสูงขึ้น ร่วมเชียร์และให้กำลังใจโค้ชอ๊อตและทีมนักกีฬาตบสาวไทย ในการที่ทะยานจากทีมอันดับที่ สิบสาม ของโลก ขึ้นสู่ ทีมที่ สิบ ของโลกท็อป สิบ ท่านผู้ชม ปีนี้มีรายการแข่งขันทั้งหมด สี่ รายการใหญ่ๆ ก็คือ วี เอ็น แอล ศึก ซีวีลีกของอาเซียน และชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ และสุดท้ายซีเกมระหว่างสมาชิกในอาเซียน ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็โพสต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.